ตึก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 เสียงฝีเท้าแน่นเน้นของข้ารับใช้คนสนิทชวนให้กงเสวียหานขมวดคิ้วมุ่นยิ่งด้วยตนเองกะน้ำหนักมือพลาดพลั้งจนทำให้จดหมายสู่ขอฉบับนี้ใช้การไม่ได้เฉินซือเผยจึงโดนคุณชายกงผลักไสด้วยหางตาพร้อมกับแผ่รังสีอำมหิตออกมาข่มขวัญราวกับต้องการตำหนิว่าเขาเสอะเข้ามาขัดจังหวะหาสวรรค์วิมานอันใดแต่ถึงกระนั้นบริวารหนุ่มก็ยังดื้อรั้นประสานมือรอคล้ายมีเรื่องต้องการรายงาน มีอันใดก็รีบว่ามา คุณหนูฟางมาขอพบคุณชายขอรับจากสีหน้าร้ายกาจเจ้าอารมณ์พอได้ยินชื่อของนางผู้นั้นเข้ากงเสวียหานถึงกับยิ้มแป้นจนเสียอาการยามนี้หนังสือสู่ขอหนึ่งฉบับไม่อาจเทียบได้กับการมาเยือนของนาง <laughs> ข้าคิดไว้อยู่แล้วเชียวว่านางต้องมาหาข้าในเมื่อเรื่องราวระหว่างข้ากับนางมันเกิดขึ้นแล้วและเฉาโฉไปทั้งเมืองเป็นเช่นนี้นางจะหนีข้าพ้นได้อย่างไรซือเผยเจ้าคิดอย่างข้าใช่หรือไม่ ชายหนุ่มหันไปแสยะยิ้มร้ายให้บริวารคนสนิทพร้อมกับป้อนคำถามกดดันราวกับต้องการหาพวกและตามหลักแล้วเฉินซือเผยจะต้องอยู่ฝ่ายเดียวกันกับคุณชายกงอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าครั้งนี้มิอาจคล้อยตามได้จริงๆแต่คุณหนูฟางเพิ่งแจ้งกับข้าว่ามาเยือนจวนสกุลกงในครั้งนี้ก็เพื่อมาเจรจาเรื่องในคืนนั้นและหมายใจให้คุณชายล้มเลิกการสู่ขอนี้ขอรับ กงเสวียหานได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับหุบยิ้มพลันเขาเผลอหดนิ้วมือแน่นโดยไม่รู้ตัวก่อนจะตวาดเสียงฉะหน้าเฉินซือเผยอย่างหัวเสียว่า ไปลากตัวนางมา เขาโมโหร้ายเช่นนี้จนบ่าวไพร่ในจวนพลอยรู้สึกชินชาถึงแม้ว่าคุณชายกงจะดูเป็นคนเสียงดังเจ้าอารมณ์และขี้โวยวายแต่คุณชายไม่ใช่คนไร้เหตุผลยิ่งไม่เคยรังแกผู้ใต้อานัตอย่างคนเอาแต่ใจ <laughs> คุณชายอย่างคุณชายนะหรือจะกล้ารังแกคุณหนูฟาง ขอรับเฉินซือเผยไม่อยากเชื่อหูตัวเองแต่ทำได้แค่ล้อเลียนเจ้านายหนุ่มเพียงในใจแต่สุดท้ายก็ต้องค้อมหัวประสานมือเพื่อทำตามคำสั่งไปทั้งอย่างนั้นแต่แล้วน้ำเสียงเยือกเย็นของอิสตรีก็ดังสะท้านเข้ามาในตัวเรือนโดยไม่ทันมีผู้ใดได้อนุญาต นี่นะหรือวิธีต้อนรับแขกของจวนสกุลกงช่างป่าเถื่อนและไร้ขนบธรรมเนียมสิ้นดี เฉินซือเผยยังไม่ทันได้ออกไปเชื้อเชิญคุณหนูฟางตามคำสั่งของผู้เป็นนาย จู่ๆคุณหนูฟางก็เดินลุกล้ำเข้ามาในตัวเรือนอย่างถือวิสาสะในตอนนี้เองคุณชายที่เสียงดังลั่นจนสะเทือนทางเดินได้แต่ผลัดสีหน้าทำเป็นนิ่งขรึมแล้วหมาดคอกระแอมไอก่อนจะเอื้อนเอ่ยออกมาว่า คุณหนูฟางร้อนใจมาหาข้าถึงที่คงไม่ใช่ว่าคิดถึงข้าจนทนไม่ไหวกระมัง